สวัสดีนะวันนี้ก็มีอะไรก็ช่วยๆกันนะฮะกระทืบไลค์คลิปนี้นะฮะให้ถึงร้อยไลค์ขึ้นไปนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่เอาดีกว่านะฮะสามร้อยไลค์ขึ้นไปครับผมนะแล้วก็นะเดี๋ยวช่วยๆกันนะช่วงนี้อ่า sub กำลังจะขึ้นนะช่วยๆกันนะฮะผมไม่ได้โมโหนะครับผมนะ แป๊บคล้ายๆใครวะ <laughs> โอเคครับไปดูกัน
The fucking house down.
โอเคครับกลับมาแล้วนะฮะกับวันนี้นะฮะก็เมื่อกี้นะฮะมุกเสียงคุกมากนะครับผม <laughs> โอเคครับแล้ววันนี้นะครับผมจะมาทำอะไรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมโอเควันนี้นะฮะผมจะมาทำลายนะครับอะไรนะฮะไปดูกันครับผมอ่าคุณผู้ชมจำตัวนี้ได้หรือเปล่าครับผมนะฮะแล้วจะหยิบมาทำไมเดี๋ยวก่อน <laughs> สัญญาแป๊บนะท่านผู้ชมจำตัวนี้ได้ครับผมจำได้ไหมฮะกับคลิปที่แล้วนะครับใครที่ยังไม่ดูนะฮะคลิกตัวไอข้างมุมขวาบนนะฮะลองไปดูกันนะฮะมาบอกกันนะฮะกับอานุภาพของตัวนี้นะฮะซึ่งมันตีไม่เข้านะครับผม นายเออมันก็ยังมองหน้าเราเหมือนเดิมนะฮะเฮ้เฮ้นายเพื่อนนะครับผม <laughs> ผมจะมาทำการทดลองนะฮะว่ามันจะตายหรือเปล่านะครับถ้าใช้ TNT นะครับซึ่งเราจะทำลายมันด้วย TNT นะครับผมเราลองใช้แค่หนึ่งบล็อกก่อนนะฮะดูเดี๋ยวดู damage ว่ามันจะทำลายมันได้แค่ไหนนะครับผม เจ้าตายแน่นะเวอร์เซลเทียนนะ เข้าว่ะ ท่านผู้ชมเข้าว่ะนะฮะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะใช้ TNT เท่าไหร่นะฮะในการทำลายไอ้ตัวนี้นะฮะโอเคไปดูกันไปแง่จะพร้อมหรือยังที่จะทดลองเดินไปไหนวะ <laughs> เจนเย็นมานี่กันนะเราต้องเก็บตัวมันก่อนนะครับผมแน่กับการทดลองครั้งนี้ปุ๊บ โอเคครับเราจะใช้ TNT ประมาณหนึ่งนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าประมาณไหน <laughs> แต่คิดว่ามันก็เยอะพอสมควรนะแล้วเรามาดูกันว่ามันจะตายหรือเปล่านะครับผมหรือว่าคอมผมจะตายก่อนนะครับผม <laughs> ไปดูกัน โอเคครับใส่ iron golem ไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะตายหรือเปล่านะฮะเตรียมตัวครับท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมก็ลองคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับว่า Bedrock Golem นะฮะมันจะตายหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะตายหรือเปล่าก่อนที่ผมจะตัดต่อคลิปไปมากกว่านี้นะผม <laughs> รีบกดไปก่อนดีกว่านะฮะโอเคกดกันปุ๊บตายหรือเปล่ามาดูกันครับผม คอมกูเกือบไปนะครับ <laughs> โอ้ยังอยู่อยู่บ่นะฮะโอ้โหยังมาอึดแตะนะครับผม <laughs> ทำไมมันไม่ตายวะนะโอ้สุดยอดจริงๆครับผมถือว่าอิทธิฤทธิ์ของเจ้ามันช่างสุดยอดจริงๆนะโกเลมนะครับผมซึ่งดูจากสภาพ map นะครับผมโอ้โหถ้าเป็นคนนี่คงตายไปไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับผม <laughs> โกเลมตัวนี้นะถือว่าสุดยอดครับผมโอ้โหถือว่าไม่มีอะไรที่จะมาฆ่ามันได้นะครับยกเว้นแน่มีดพันองศา แห่ <laughs> โอเคครับก็การทดลองจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งโกเลมนะฮะไม่ตายครับผมใช้ TNT เยอะนะฮะถ้าใช้ TNT เยอะกว่านี้นะครับคอมผมน่าจะไปก่อนนะครับผมแต่ว่า TNT นะฮะทำอะไร Bedrock Golem ไม่ได้นะครับผมถือว่าสุดยอดครับผมนะฮะใครอยากให้ผมทำอะไรต่อก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับอะไรที่น่าสนใจผมจะหยิบมาทำก็แล้วกันนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะที่สำคัญอย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้นะครับให้ถึงสามร้อยไลค์นะฮะเดี๋ยวเรามาทำคลิปหน้ากันนะฮะว่ามันคลิปอะไรนะฮะก็อย่าลืมนะครับติดตามไปด้วยนะครับผมบาย